ครีมติดฟันปลอม veldent ถอดยากไหมเล็กจะบอกว่าครีมติดฟันปลอม veldent เวลามันติดเข้าไปในปากนะคะ แล้วมันจะเวลาจะขยับออกเล็กแนะนำนะ เอาที่แบบอมน้ำอุ่นนะคะ หรือน้ำอุ่นผสมน้ำเกลือนะ อมเข้าไปประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆขยับออกมาอย่างเงี้ย เพราะเวลามันจะติดแน่นมันก็ติดแน่นจริงๆนะทุกคน ตัวนี้ครีมติดฟันปลอมนะ veldent ติดแน่นทนนานถึง แปด ชั่วโมง ไม่เสียรสชาติอาหารดื่มร้อนก็ไม่หลุดด้วยนะคะ วิธีการใส่ก็ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะคะ เวลาใส่ต้องล้างปากให้สะอาดเช็ดปากให้แห้งหมาดๆก่อน แล้วก็ใช้ครีมติดฟันปลอมเป็นจุดๆๆนะ อย่าปาดให้มันเยอะ ถ้าปาดเยอะมันจะเกิดเหงื่อในปากของเราแล้วมันจะเยิ้มแล้วมันจะเหนียวปากได้นะ ทุกคนเป็นจุดๆๆนะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วค่อยยัดใส่ปากแล้วกดค้างไว้ สามถึงห้า นาทีแค่นั้นเอง เล็กจะบอกว่าตอนนี้นะครีมติดฟันปลอม veldent มีโปรมาใหม่ด้วยนะคะ ถ้าซื้อสองหลอดอย่างนี้นะครีมติดฟันปลอม veldent ขนาด หกสิบ กรัม ได้อันนี้ไปเลยทุกคน อันเนี้ยมันก็เหมือนกล่องธรรมดา แต่ว่ามันไม่ใช่กล่องธรรมดาปกติเราต้องเก็บครีมติดฟันปลอม เก็บกาวติดฟันปลอม แล้วก็หลังที่เราใช้พวกฟันปลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วอะเราใช้ไว้ในนี้ถูกไหม สามารถเก็บได้ถึงสองอันทั้งปากเลยนะ หรืออุปกรณ์รีเทนเนอร์อะไรอย่างอื่นก็ได้นะทุกคน ใส่เม็ดฟูหรือโฟมทำความสะอาดฟันปลอมนะคะ ใส่เข้าไปเราก็เก็บพกพาง่าย ไม่ทำให้ฟันปลอมแตกหักได้นั่นนะคะ ตอนนี้ของแถมมีจำนวนจำกัดนะ ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กดเราไม่ได้ของแถมนะ แสดงว่าของแถมหมดแล้วนะคะ กำลังจัดโปรอยู่นะ แล้วราคานี้ลดแรงด้วยนะคะ ใครสนใจรีบกดกันนะ สองหลอดแล้วก็ได้อันนี้ไปด้วยค่ะ